ทำสำเร็จตรงจุดที่มีคนเดินตามสร้างรายได้ให้กับตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะดูแลทีมงานทำให้ทีมงานน่ะมีรายได้ สามารถที่จะมีหกหลักต่ออาทิตย์ การทำธุรกิจเครือข่ายนะคะ ถ้าจะมองว่าเป็นการขายทุกคนจะกลัว แต่ถ้าจะเป็นมองว่าสิ่งที่จะต้องเริ่มต้นหรือมีองค์ประกอบในเรื่องของผลิตภัณฑ์ บริษัทที่มีความมั่นคงนะคะ แล้วก็ผู้นำที่ดีนะคะ ความเสถียรของบริษัทอะค่ะ สิ่งพวกนี้มันขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ และพอได้มาใช้ผลิตภัณฑ์แล้วมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราเคยผ่านมาในหลายๆบริษัทที่เนี่ยมีให้ เพราะนั้นการทำธุรกิจเครือข่ายจะเริ่มต้นจริงๆอ่ะจาก mindset ของดิฉันก็คืออันแรกเลยค่ะ ก็คือผลิตภัณฑ์เนี่ยต้องดี และก็ บริษัทต้องมีความมั่นคงนะคะ มีความเอ่อ มีความอินเตอร์ มีความแบบเสถียรเขา ไม่ทำให้เราเสียหาย และที่สำคัญไปอีก ซึ่งมันเป็นสิ่งที่จะต้องทำให้เราอะเกิดการพัฒนาแล้วก็เลียนแบบก็คือผู้นำสำหรับตัวดิฉันเอง ผู้นำที่มองเห็นเรา ผู้นำที่มีความเชื่อมั่นในตัวเรา ทำสำเร็จตรงจุดที่มีคนเดินตาม สร้างรายได้ให้กับตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะดูแลทีมงานทำให้ทีมงานน่ะมีรายได้ สามารถที่จะมีหกหลักต่ออาทิตย์